สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง นัด ธรรมดาเห็น ธรรมดาเห็นนัด ขับรถทุกวันเลย วันนี้อยู่บ้าน
วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับพี่
วันนี้เราคุยกันแค่สี่คนนะคะ มีพี่มนตรีแล้วก็มีตรง มีคนหลังไมค์มาหาเหมียวเยอะแยะเลยนะคะ ถามว่าพี่มนตรีเป็นอะไร มีอุบัติเหตุอะไรพี่พอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม เป็นความลับหรือเปล่า
ไม่เป็นความลับครับ
มีแฟนคลับมาค่ะ
ไป
ค่ะ ยังไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
อ๋อ พอดีพอดีตอนนี้ก็คือช่วงโควิดเนี่ยเรื่องราวคือช่วงโควิดเนี่ย
ค่ะ
พวกสถานที่เล่นกีฬาตามปกติจะไปเล่นกีฬาที่ไทยญี่ปุ่นแล้วก็ญี่ปุ่นปิดฉะนั้นเอ่อเราต้องวิ่งตามถนนเดินวิ่งตามฟุตบาทต้องวิ่งตามฟุตบาทแล้วก็มันไปสะดุดล้ม
อืม
พอสะดุดล้มแล้วก็ช่วงข้อมือซ้ายเนี่ยเอาไปลงก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำให้ส่วนส่วนระหว่างที่เป็นข้อข้อมือที่เป็นข้อต่อข้อต่อบนข้อต่อล่างมันร้าวเอ่อเดิมทีเดียวก็คือหมอบอกว่าเข้าเฝือกก่อนแต่ว่าพอไปเอ็กซเรย์ครั้งที่สองอ่าเริ่มทรุดลงก็คือหมอบอกว่าต้องผ่าตัดแล้วมันจะดีขึ้นอ่า
อืม พี่คะแล้ว
แล้วก็
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันไหนอะคะ แล้วก็ผ่าวันไหนอะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้า
ค่ะ
แล้วก็ผ่าวันที่สิบเจ็ดครับผม
วันนี้วันที่ยี่สิบสอง มีอาการปวดอะไรบ้างไหมคะ
ครับผม อ่าตอนตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วแต่ว่ามันจะปวดอีกที
ยกดูหน่อยได้ปะ ยกให้ดูหน่อยได้ปะ ยกดู ยกให้ดู อ่า
ครับผมอ่า
พี่คะ ถามอีกคำถามหนึ่งเดี๋ยวจะคุยกับตรงบ้าง แล้วก็คุยกับนัทต่อ
ครับครับ
พี่ถนัดซ้ายหรือไงคะ ถึงตอนที่ล้มอะค่ะ เอามือซ้ายลงอะค่ะ พี่ถนัดซ้ายหรือถนัด
พอดีมันมันมันจังหวะต้องต้องพยุงให้เอามือลงกลัวว่าหน้าหรือว่าหัวจะไปฟาดกับพื้นแล้วก็ต้องเอามือยัน
ค่ะ อ๋อกลัวไม่รอ กลัวไม่รอ โอ้โห
อ่าอ่า
กลัวไม่รอ โอเคแล้ว
เลยจังหวะที่ยันยันมือซ้ายยันลงก่อนครับผม
ค่ะ
เลยมันจึงเป็นอย่างนี้
พี่คะจะถามอีกคำถามหนึ่งค่ะ ใครๆเขาก็บอกว่าพี่เป็นแชมป์พวกเรื่องของเอกสาร
ครับ
ทุกอย่างต้องใช้มือจดบันทึกอะค่ะ แล้วยังไงคะพี่ถึงมาใช้ซูมได้คะ คือมันเป็นม้านอกสายตา
ที่ใช้สู
จริงๆแล้วไม่มีใครคิดหรอกว่าพี่พี่ต้องเล่นซูมอะ
ไม่ไม่ เอ่อที่ใช้ซูมก็คือที่ใช้ซูมก็คือเรื่องราวก็คือมันมันมันเอ่อคิดคิดอยู่สักปีปีมาแล้วว่ามีโครงการที่จะซื้อเครื่อง พี ซี อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง
เป็นปีเลยเหรอพี่ เป็นปีเหรอเป็นปีเลยเหรอคะ
อะไรนะครับ ใช่ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือเอ่อเดินไปกับตรงก็คือเรียกตรงมา
แล้วตอน ค่ะ
ก็คือเรียกอาจารย์ตรงของเราเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
เรียกอาจารย์ตรงมา แล้วอาจารย์ตรงก็บอกว่าซื้อจริงเหรอ
อืม
อาจารย์ตรงก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่เอาลองพาไปดูสิ อาจารย์ตรงก็พาไปเลย
ค่ะ
ตัวเองก็ไม่มีความรู้และก็ในขณะเดียวกันก็คือตรงเป็นคนเลือก
ค่ะ ค่ะ
ที่ไปไปชี้ซื้อเครื่องนี้
ค่ะ
เวลาเวลาอาจารย์ตรงเขาถามคนขายว่าอะไรเป็นอย่างไรอ่า system เป็นยังไง เราก็ไม่มีความรู้แล้วก็นั่งฟังอย่างเดียว
ค่ะ
อ่าแทนที่ว่าเราเราเราจะฟังก็คุยเรามองแต่แม่ค้าว่าคนขายสวยดี
แหม
เออในที่สุดก็โกตรงโกตรงซื้อให้ พอซื้อให้ตัวเองอ่ะไม่มีความรู้ก็ทิ้งไว้ที่บ้านเปล่าๆเอง
ค่ะ
อ่าก็เนี้ย
หัดหัดหัดพิมพ์ยังไงหัดพิมพ์ยังไง
อ่า เอกอาสว
ฝอหอกอดอกันดิ
ปอหก ปอหกดเอกอาสวนั่งจิ้มอยู่อย่างเงี้ยนั่งจิ้มอย่างเงี้ยแต่ที่ยังจิ้มไม่ได้เพราะฝั่งซ้ายยังทำงานไม่ได้เออคิดว่าคงคงเร็วๆนี้
อ่าฮะ
ว่าอันนี้ใช้งานได้
ก็ ถือว่าแบบว่าทันสมัยมากเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าเป็นมานอกสายตาและอีกอย่างหนึ่งมีคำพูดหนึ่งที่เหมียวฟังแล้วเอ่อสะกิดใจอะค่ะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของความรู้นะมันเรื่องของการ ใฝ่หาการเรียนรู้ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แล้วแล้วก็พอเรามาเล่นซูมกันอย่างเงี้ยเหมียวก็ดีใจนะว่าได้เห็นหน้ากันอะ แล้วก็การที่ใช้ซูมไม่จำเป็นต้องใช้มือถือไม่ต้องใช้โน้ตบุ๊กใช่ปะอย่างนัดตอนนี้นัดใช้อะไรคะใช้โน้ตบุ๊กหรือว่าใช้มือถือคะ
อ่าอ่า
ใช้มือถือครับพี่
แล้วเสียงเสริงอะไร
มือถือ
ชัดเจนเลยนะโอ้
ครับ
แล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ไมค์ไม่ได้ใช้อะไรเลยพี่
อ๋อฮะขับรถ เราเพื่อนเพื่อนเลยไม่ได้เห็นบรรยากาศนะวันนี้เราอัดอัดคลิปเพราะว่าจะได้ให้คนอื่นที่ไม่ได้ใช้ซูมได้ลองเห็นดูบรรยากาศการใช้ซูมเป็นยังไงเลยไม่ได้เห็นว่าตอนนัดขับรถเนี่ยก็เอามือถือวางไว้แล้วก็กล้องหน้าก็ ก็บันทึกการสนทนาของพวกเราก็ไม่มีอุปสรรคอะไรขับรถไปได้ขึ้นลิฟต์มาไม่มีปัญหาอะไรหมดทุกอย่างเลยอะ แล้วก็อย่างนัดพอพอมาถึงบ้านบางทีก็เปลี่ยนเป็นใช้โน้ตบุ๊กอีก
ครับ
เรียกว่าใช้ทักษะได้ทั้งสองอย่างเลยทั้ง ใช้ทั้งศักยภาพของซูมทั้งมือถือทั้งโน้ตบุ๊กได้หมดเลย
ครับผม
งั้นเปลี่ยนเปลี่ยนมาคุยกับตรงบ้าง ตรงต้องขอบคุณนะคะที่ตรงอ่ะชวนพวกเราอ่ะมาใช้ video conference ใช้ซูมในการติดต่อเพราะว่าจริงๆเราก็มีกลุ่มไลน์แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะตอนที่ที่ใช้ซูมคิดยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ตอนนี้ใช้ซูมคิดยังไง
ค่ะ
ก็คือ ลูกสาวเรียน
ค่ะ ค่ะ
ออนไลน์
ค่ะ
แต่เขาใช้ซูม
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นในทีวีเขาก็ใช้ซูมก็เลยศึกษาซูมออกมาเล่น
อืม
แล้วก็เป็นไอเดียอย่างหนึ่งว่าเราจะได้รวมกลุ่มกันทำอะไรเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ศึกษาไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นซูมไม่ว่าจะเป็นเป็นการคุย conference ด้วยแอปอื่นๆอย่างเช่น Skype กับ Zoom อะที่ตอนนี้เขานิยมกันทั้งสองตัวเนาะ
ค่ะ
มันแตกต่างกัน Skype ภาพมันจะคมกว่า
อืม
Zoom แต่
ใช่
Zoom ถ้าใช้ถ้าใช้อ่าโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี เนี่ยเราจะเห็นห้องได้เยอะกว่า Skype และ Zoom สามารถเข้าได้ถึงร้อยคนอ่ะ
งั้นนะคะค่ะ ใช่ เราเราพอดีว่าเราคุยกันตรงนี้แค่สี่คน บางครั้งเราก็คุยกันแปดคนเก้าคน แต่ถ้ามันคุยกันเป็นห้าสิบคนร้อยคนน่ะ มันก็จะเป็นตารางเล็กๆ ใช่ไหมคะ เหมือน
ใช่
เรื่องโมเสสแล้วก็จะเห็นกัน
ใช่ ใช่
ที่คุณพูดก็จริงนะคะว่า Skype อ่ะภาพมันชัดกว่า แต่สำหรับผู้หญิงไม่ชอบละ เพราะว่ามันชัดเกินไป มันไม่มี มันมันไม่ทำให้มันปกบังปกมันมันมันชัดเกินไป
ซูม
พูดง่าย
ซูมเราสามารถเรียนรู้อะไรได้เยอะแยะเลยเราจะได้สอนไม่ใช่เฉพาะมาคุยเราสามารถแชร์
ๆค่ะ ค่ะ อืม
แชร์อ่า share screen ได้เช่นตัวเนี้ย
ค่ะ
share screen ว่าเราทำอะไรอยู่เห็นไหม
ใช่เลย
ว่ามันคืออะไรอันนี้คือโปรเจกต์ที่สามารถทำได้อันนี้คือสมมุติเนาะพอเร็วๆนี้ตัวนี้จะออกมาหรือว่าเราจะสอนโดยใช้ไฟล์อื่นก็ได้
อ๋อ ก็คืออธิบายอีกทีนึงก็คือว่านอกจากว่าเราจะเห็นหน้าของผู้เข้าร่วมประชุมแล้วเนี่ย ในระหว่างการพูดเราสามารถจะมีภาพแทรกเข้ามาโดยการ
แชร์ใช่
โดยการแชร์ภาพได้ แล้วโปรแกรมทุกอย่างตรงที่เราใช้กันอยู่เนี่ยค่ะ มันมันต้องเสียสตังค์ไหมมันมันแพงไหมตรงอยากจะให้กำลังใจหรือว่าชวนเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ใช้ซูมอะค่ะ ว่ามันมันยังไงอะอืม
จริงๆ จริงๆแล้วไม่ไม่เสียตังค์แต่เขามีกำหนดเวลาให้เรา
ค่ะ ค่ะ
เราจะใช้ได้หนึ่งต่อหนึ่งครั้งสี่สิบนาทีแต่ว่าสองครั้งแรกเนี่ยเขาให้เราเต็มที่เลย unlimited ทั้งสองครั้ง
ค่ะ
อาจจะอยู่สองสามสี่ชั่วโมงก็ได้แต่ว่าแต่ว่าครั้งต่อต่อไปจะได้แค่สี่สิบนาทีแต่ว่าเรายังใช้ password ตัวเดิมเพื่อมาใช้อีกครั้งก็ได้
อืม
ได้ประมาณสามครั้ง
อืม
ในใน password เดิม
อืม
ที่เราปิดออกไปแล้วเราเข้ามาใหม่เหมือนกับเราเรียนสี่สิบนาทีแล้วเราไปพักเบรกสิบสักสิบนาทีแล้วกลับมาใหม่
หนึ่งคาบอะนะคะหนึ่งหนึ่งวิชา แล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้เราสังเกตเราจะเห็นง่ายๆว่าในในหน้าจอมันมีทั้งหมดสี่ช่อง แล้วใครที่พูดก็จะมีขอบสีเหลืองขึ้นมา เพราะว่าโปรแกรมมันจะ detect ว่าใครคือผู้พูด แล้วก็ในระหว่างที่เหมียวพูดก็จะมีขอบสีเหลือง ถ้าเกิดเป็นถ้าพี่มนตรีพูดเหมียวหยุดพูดไปพี่มนตรีพูดลองลองดูลองพูดสิคะพี่ พี่มนตรีพูดสิ
เอ่อ มันจะเกิดเป็นสีสีสีเหลืองใช่ป่ะครับ
ใช
ใช่
่
อ๋อ
แล้วนัดคะ ลองนัดพูดสิ
ของ ของผมมันจะเป็นสีเขียวพี่
อ๋อค่ะ
อ๋อใช่นะ
มันเป็นเหลืองๆเขียวๆอ่ะ
กรอบมันจะเป็นสีเขียว
ใช่ใช่
ครับ
เหมียวก็ดีใจนะคะ เพราะว่าการที่เราได้ยินคำว่า work from home แต่สำหรับมัคคุเทศก์อย่างพวกเราอ่ะคำว่า work from home มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่างานของเรามันคือ face to face พอพอเราเห็นเขา work from home เราก็อยากจะลองทำกัน แล้ววันนี้เหมียวก็ดีใจที่เราได้ลองใช้ Zoom มาจนถึงตอนนี้ค่ะ เกือบจะ ยี่สิบ วันแล้ว ทุกๆวันเราก็ได้รู้จักการจัดแสง รู้จักการใช้ setting แล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยกันน่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ ตอนนี้เขาอยู่บ้านกัน แล้วเขาก็ไปลงสมัครเรียนวิชานู้นวิชาเนี้ย อยากให้ลองใช้ Zoom เพราะว่าถ้าใช้ Zoom เป็นเนี่ย ก็จะไปเข้าคลาสเรียนได้ง่ายเลยใช่ปะคะ แล้ว
ใช่
แล้วตรงคุณมีโปรเจกต์อะไรที่เมื่อวานไม่เห็นบอกว่าคุณกำลังลองเซตระบบ โอ พี เอส มีมีโปรแกรมอะไรอุบอุบไว้หรือเปล่า เป็นความลับหรือเปล่า หรือว่า
โอ้โหอันนี้ต้อง advance เลย
ค่ะ
ยากมาก
อืม
พอปั้มอยู่สองวันแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะปั้มเรื่องวันเนี้ยวันนี้เมื่อวาน set up ได้แค่ครึ่งเดียว
อืม อืม
วันนี้มา set up ตัวแคมเมรา
อืม
ก็ได้ไม่ได้ เพราะว่า น่าจะเป็นที่โน้ตบุ๊กใช้ Windows แท้มันก็เลยไม่เยอะมันไม่มันมันไม่รองรับ
อืม
หรือว่ามันบล็อกไม่ให้ไม่ให้อ่าตัวอื่นเข้ามา อย่างเช่นสมมุติถ้าเราจะใช้กล้องต้องใช้กล้อง Microsoft มันเริ่ม มันเริ่มฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แต่มันอาจจะต้องไปปิดอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ยังไม่รู้จะต้องหา
เป็นแบบนั้นนะเหมือนเหมียวแรกเหมียวก็มั่วมากเพราะว่าโน้ตบุ๊กเหมียวไม่มีกล้องเหมียวก็ใช้กล้องมือถือเป็นเว็บแคมก็เรียนรู้ไปทุกวันเพราะว่าเหมียวก็มีโปรเจกต์ของเหมียวนะเหมียวก็อยากจะอัดเสียงในบ้านของเหมียวอะตอนนี้คงไม่ถึงกับขนาด ซื้ออะคูสติกโฟมมาติดในห้องเพื่อป้องกันเสียงสะท้อนแต่แค่ว่าห้องมันรกไงพอมันรกปุ๊บมันก็ซับเสียงมันก็จะไม่ก้องมากเพราะเมื่อก่อนเวลาเหมียวตัดคลิปมาค่ะเหมียวก็จะเลือก ใส่ sound อ่ะใส่เสียงตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเพราะว่าช่วงนั้นกรุงเทพจะเงียบมากแล้วเหมียวก็จะอัดเสียงได้ ความที่ว่า work from home เราเรา work from home ไม่ได้แต่เราต้องใช้เวลาอยู่ในบ้านเนี่ยน่าจะเป็นอีกหลายเดือนน่ะก็อยากใช้ช่วงเวลานี้ให้มันมีประโยชน์เหมียวมีโปรเจกต์เยอะแต่ว่าความที่ว่าเหมียวสมาธิสั้นหลายๆอย่างไม่รู้จะทำสำเร็จไหม ก็อยากอยากตัดคลิปที่ดองไว้สำเร็จอยากทำพอดแคสต์ ยังไม่รู้พูดเรื่องอะไร แต่ว่า อยากทำอ่ะอยากทำบ้านให้เป็นสตูดิโอด้วยอยากอยากคุยหลายอย่างอยากทำหลายอย่าง แล้วนัดนะคะ นัดปิดปิดไมโครโฟนอยู่อ่ะฮะถ้าเราสังเกตอะไรตรงนี้
อ่าว่าไงครับพี่
นัดมีโปรเจกต์อะไรมั่งคะตอนนี้ที่อยากในช่วงที่เราจะต้องอยู่บ้านอีกต้องหลายเดือนอ่ะอยากทำอะไรอ่ะ
<laughs> ตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมีอะไรพี่เป็นชิ้นเป็นอันนะที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันยังไม่ค่อยมี
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พอดี
ค่อยๆคิด ไป
แม่ของแฟนป่วยด้วยไงก็เลยต้องดูแลแกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คือไม่ว่างอ่ะพูดง่ายๆอ่ะเวลายังไม่ได้เป็นของตัวเองเดียว
ครับ
ภารกิจครอบครัว
ใช่
ดูแลคนป่วย
วันนี้ วันนี้ วิดีโอน่าจะเหมือนกับซ่าๆเพราะว่าวันนี้ใช้วิดีโอทั้งวันเลย
ค่ะ
มันอาจจะเหนื่อย
คุณคะแล้วนี้เราใช้
ตอนนี้สั่งซื้อเว็บแคมมาแล้ว
เหรออู้
ซื้อเว็บแคมตัวใหม่มา
ลงทุนนะเนี่ย ซื้อเว็บเว็บแคมไปละ เหมียวเหมียวอยากทำหลายอย่างเหมียวไปซื้ออุปกรณ์มาเยอะแต่ซื้อของไม่แพงหรอกทุกวันเลยจะมีของมาส่งเนี่ยนิติบุคคลจะ
อืม
คุณเพชรรักมีของมามีของมามีไฟมีขาตั้งมีอะไรเยอะแยะคือเหมียวอ่ะ เห็นพวก เหมียวเห็น YouTube อ่ะแม่บ้านแม่บ้านเกาหลีอ่ะ เขาทำคลิปทำอาหารโดยที่ไม่มีเสียงพูดอ่ะ แล้วก็มีเสียงตัดเสียงหั่นแล้วเหมียวก็ทำกับข้าวไม่เป็นที่สำคัญคือบ้านเหมียวรกมากอ่ะมันก็เริ่มต้องเริ่มจากเคลียร์บ้านก่อน แล้วเหมียวก็ไปซื้อพวกขา ขาตั้งที่มันจะหนีบกับเสานู่นเสาเนี้ย เพื่อจะติดมือถือเพื่อจะถ่าย Top Table View หลายอยากทำหลายอย่างมาก เรียกว่า ไม่รู้จะทำได้สำเร็จไหมอ่ะแต่ลองลองทำไปเทียนิดเทียนิดลองดู แล้วพี่มนตรีอ่ะ
ไม่ตอนนี้ตอนนี้ก็คือ กะกะก็คือรอรอ รอมือมันหายดีให้มันดีกว่าแล้วก็พอแล้วก็ถ้าดีแล้วก็คือจะพยายาม
ค่ะ
study เรื่องเรื่องนี้ให้มันมันมันแบบซีเรียสไงก็คืออยาก
เพราะเราเรียนรู้ไปด้วยกัน
หนึ่ง ก็คือคือตอนนี้ก็คืออยาก เอ่อก็คือตั้งใจอยากจะพิมพ์อะไรเป็นบ้างแล้วก็อยากจะ เอ่ บรรจุที่เราอยาก
ไม่เวลาสิบนาที
บรรจุของเราอยากจะใส่ในเครื่องไงก็คือก็คือตั้งใจจากสิ่งที่เราอ่านอ่านเนี่ยเราจะย่อมาเป็นคล้ายๆกับได้ไอเดียจากพี่ต้อยอ่ะพี่ต้อยก็คืออยากได้ไอเดียแต่ว่าไอเดียของเราก็คืออยากจะย่อหนังสืออะไรที่เราอ่านอะไรเงี้ยอ่าที่เอาอ่านอยากจะย่อให้มันดูมันน่าดูไงถ้าอยู่ในเครื่องมันมันน่าจะดูตอนนี้ก็คือความคิดก็คือ
เออดีค่ะ
<laughs> อยากจะเรียนรู้นี่ก่อนนี่ก็คืออยากจะได้ basic ของนี่ก่อนก็คือตั้งใจอะ basic ก็นี้ก่อนเมื่อไหร่เราอย่างน้อยสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีเรายังมีอะไรบรรจุในเครื่องนี้ได้คือคือตั้งใจสิ่งนี้ที่เราตั้งใจ
งั้นเหมียวมีข้อเสนอแนะนะคะเรื่องที่พี่พูดว่าอยากจะเอาไอเดียแล้วก็อยากสิ่งที่อ่านจากหนังสือหรือว่าอยากถ่ายทอดองค์ความรู้อะค่ะเหมียวอยาก ให้ข้อเสนอแนะสองข้อข้อแรกก็คือพี่อยากจะใช้ศักยภาพของมือถือเอ้ของโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะกับข้อที่สองก็อยากจะเอาสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยถ่ายทอดออกมาแต่เหมียวดูว่าตอนนี้พี่มีอุปสรรคเรื่องมืออะค่ะ
ใช่ครับ
การที่จะ
อ่าใช่ครับ
พิมพ์อะมันพิมพ์ไม่ได้เหมียวก็อยากให้ตรงอะค่ะลองแนะนำ พี่พี่ปากิโต้ว่าถ้าเรายังพิมพ์ไม่ได้อะเราลองใช้แอปอะไรไหมที่ เปลี่ยนเสียงพูดเป็นตัวหนังสืออะ ทำให้พี่ไม่ต้องไปรอให้ถึงวันที่พี่พิมพ์ได้เพราะบางทีความคิดเราไวกว่ามือไง ก็คือใช้แอปที่
อ่าค่อยเป็นค่อยเป็นค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ยังไม่ซีเรียสเรื่องนั้นครับผม
พูด แค่พูดก็ได้พูดแล้ว มันออกมาเป็นตัวหนังสือ
step step
นัดไปไหนแล้วเนี่ย
อ่า
เดี๋ยวขอเดินไปทิ้งขยะด้วยพี่
อ๋อค่ะค่ะตรงคะ
อ๋อจะออกนอกออกนอกห้องเหรอ
ไปทิ้งขยะก็เลยเตรียมตัว ตรงคะเมื่อกี้ เอ่อมีข้อความขึ้นมาแล้ว อย่างที่เราคุยกันว่าโปรแกรม Zoom อ่ะมันใช้ได้ถึงเต็มที่หนึ่งร้อยคนแม้กระทั่งจะเป็นโปรแกรมฟรีแต่ว่าใช้เต็มที่ได้สี่สิบนาที เขาเตือนมาแล้วว่าเหลืออีกเจ็ดนาที ถ้าอย่างนั้นเหลืออีกเจ็ดนาที มีอะไรมีอะไรทิ้งท้ายไหม
เจ็ดนาทีก็เยอะอยู่
มีอะไรทิ้งท้ายไหมตรงใส่อะไรอ่ะใส่อะไรที่หัว
ใส่อะไรที่หัว ใส่หมวก
เออตรง ช่วยเปลี่ยน background ให้หน่อยดิ ทำให้ดูได้ไหมว่าเปลี่ยน background อะค่ะ สำหรับพื้นหลังอะค่ะสำหรับบางคนบอกว่าไม่อยากเล่นซูมเพราะว่าที่บ้านรกอะค่ะช่วยทำให้ดูได้ไหมว่าเปลี่ยน background ยังไงได้
เป็น background อ่าฮะ ดูนะ background background จะเปลี่ยนเป็น
มีรูปบาหลีไหม บาหลี
จะรูปบาหลีเหรอ ดูนี่ดีกว่า
อ่าโชว์บาหลีหน่อยโชว์หน่อย
ทะเลบาหลีทะเลบาหลี
พระอาทิตย์ตกอ่ะพระอาทิตย์ตกอ่ะ <laughs> พระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ไม่ไม่ได้อยู่นี่ คือไม่ได้อยู่นี่ไงบาหลี
อ่า
นี่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เรามาอยู่ในนี้เลยดีกว่า
ไหนดูซิอยากรู้ว่าจะเปลี่ยน background เป็นรูปอะไร เนี่ย โอ้โห ต้องปิดทีวีแล้ว
อ่า
ทำเนียบอะไรคะนั่นอ่ะ โอ้ใช่ จอภาพทีวีมันจะไม่ขึ้น มันจะไม่ มันจะไม่คืนไปกับ background นั่นทำเนียบอะไรคะทำเนียบ
นี่ในวังไง
เออ
อันนี้ background
ค่ะ
แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้
อือหือ
ถ้ามันถ้ามันไม่ชัด
อืม
เอาแบบสีเข้มๆหน่อย
งั้นเหมียวเปลี่ยนมั่งดีกว่า
ไม่น่าจะมีอยู่เดี๋ยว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  บาหลีใช่ไหม
อ่า โชว์หน่อย
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่เป็นไร
เพราะว่า เพราะว่าลืมไปมันโหลดมาไม่ได้
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ว่าไอใน ในมือถือมันเยอะกว่ามันเยอะมาก
คุณเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะหมดเวลาถ่ายรูปหมู่ก่อน
อ่าได้เลย
ถ่ายรูปหมู่ถ่ายรูปหมู่เอาเอาแบบ ถ่ายรูปหมู่ไปที่ระลึกสำหรับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานอน ลูกหมูต้องนอน ลูกหมูนะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ไม่งั้นมันต้องเอื้อม ใช้อุปกรณ์กัน
มีอุปกรณ์ด้วยนะ
หนึ่งสอง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะอ่ะ
เอาใหม่
เอาหน้าท้ายอ่ะหน้าท้าย
หนึ่งอ้าว นัดหนึ่งสองสาม โอเค
ไหนเช็คภาพหน่อยนึงเพราะว่าใกล้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะต้อง ลำลาเพราะว่าเดี๋ยวเมย์จะตัดคลิปนี้ เอาไปโพสต์ ไม่อยากให้มันตัดกันไปแบบที่ซัวตัด
พี่เหมียวมีไมโครโฟนไหม มีใช้ไมโครโฟนไหมพี่
วันนี้ไม่ได้ใช้ค่ะ
เหรอปกติใช้ของไมไมโครโฟนของอะไรพี่
มีซื้อโหลดโหลด โหลดวิดีโอเอ้ยโหลดไมโครโฟนนะคะ
เนี่ย
อ๋อ
อ๋อสุดยอดสุดยอด
ดีเนี่ยดีดีดีเดี๋ยวส่งมาให้นะ
อ๋อดีดีดี อ่า
อ่าฮะครับ
มีค่ะซื้อไมโครโฟนไว้แต่ว่าตอนที่อัดคลิปอ่ะ
เอา ลืมอีก
เอาไงอ่ะ
ไม่ได้ใช้
มันมันมีเสียงจี่ไงมันมีเสียงจี่แบบจี
ฮะ
จีเงี้ยไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไง ตอนที่ตอนที่ถ่ายคลิปพ่ออ่ะตอนคลิปถ่ายถ่ายพ่อคุยกับพ่อเรื่องฟุตบอลนะคะพอเสียบไปปุ๊บมันจะมีเสียงแทรกอ่ะ ก็เลยในในที่สุดก็เลยใช้
อ๋อ
ใช้ไมโครโฟนของ built-in
ไมโครโฟนของโบย่าดีพี่ถูก
ซื้อมาแล้วไมโครโฟนลาวาเล่เอาแบบว่า
ไม่ดี อ๋อ
ลากสายอ่ะ มันจีจีจีไงนี่ก็มีโปรเจกต์จะซื้อใหม่อยู่แต่ว่าอุบไว้ก่อน
ครับ เหรอ โบย่าพี่สามร้อยกว่าบาทสองร้อยร้อยกว่าบาทก็มีมั้ยโบย่า
จริงๆไมโครไมไม ไม ไมโครโฟนสายอ่ะดีสุดอ่ะ
ลาวาเล่
ได้ยินแม้กระทั่งเสียงเสียงที่แบบว่าเวลาเคี้ยวอาหารนะที่เขาอัดคลิปกันนะกรุบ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 อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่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 
อืม พอลูกผมก็ใช้อยู่
อ่า
ก็โอเคอยู่ <laughs> ครับ
จะถ่ายบอกด้วยนะ
อะไรไม่ถ่ายแล้ว
เอาไปถ่ายแล้วนะโอเคเรียบร้อยอืมอืม
ถ่ายไปแล้วใช่ไหม
นี่เหลือสองนาทีแล้วอ่ะเอาให้ทิ้งท้ายให้นัดทิ้งท้ายหน่อยนึง สำหรับเพื่อนๆที่
ว่า
เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ใช้ซูมมีอะไรอยาก
อ๋อก็อยากจะแนะนำให้มาใช้ครับเพราะว่าอนาคตข้างหน้ามันต้อง มันต้องต้องเจอแน่ๆฮะไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ครับในเรื่องการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับที่ผมเคยบอกไปว่า อีกหน่อยเด็กนักเรียนจะเรียนกับอาจารย์คนเดียวที่เก่งทั่วโลกฮะ
อืม
แต่รับนักเรียนได้เป็นพันเป็นหมื่น โดยเรียนทางนี้แหละครับเรียนทางทางซูมทางอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องปรับตัวให้ได้ครับ
อืม
ก็แค่นี้ครับไม่มีอะไร
แล้ว ขอบคุณนะคะพี่มนตรีมีอะไรจะฝากไหมคะเหลืออีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวต้องให้ตรงปิด
ครับ
เอ่อ
ท้ายด้วย
วิทยาการตอนนี้ไงมันมันมันจำเป็นเนี่ย อ่านอ่านหนังสือความรู้จริงๆแล้วเราเข้าใจว่า อยากจะรู้เรื่องอะไรไปซื้อหนังสือแต่ตอนนี้มันยังไม่พอไม่ทันการฉะนั้น Zoom เนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับเวลานี้แนะนำครับใครที่ยังไม่ใช้แนะนำให้ใช้ครับดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะตรงปิดท้ายหน่อยค่ะเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
ใครใครอยากใช้ซูมใช้ไม่เป็นหลังไมค์มาเลย
แล้วเราคุยกันตอนไหนบ้างคะเผื่อจะชวนชวนเพื่อนมา
เราจะคุยตอนทุ่มหนึ่งของทุกวันนะครับ
ค่ะ
บางครั้งบางครั้งผมกับมนตรีจะคุยกันก่อน
อือฮึ
เพราะว่าบางครั้งมนตรีเขาอยากจะเรียนรู้อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วถ้าเขาบอกว่าไม่ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะทำไงอ่ะ
อ่า ต้องต้องหัดครับต้องหัดต้องหัด
ฟังนะ
ฟังก็ได้เนาะใช่ค่ะเป็นผู้ฟัง เหมือนเราอยู่กันสี่คนเราก็ค่ะ
จริงๆไม่มีไม่มีอะไรจะพูดก็ก็ก็ฟังนะพี่เพราะบางทีผมก็จะฟังส่วนใหญ่ใช่ไหมมันก็จะได้สาระหลายๆอย่าง
ค่ะ
เฮ้ยมุมนี้สวย
อย่างพี่ออโต้เงี้ยมาบรรยายเกี่ยวกับ
มุมนี้สวยมุมนี้สวย อ่ะเอาใหม่ หนึ่งสอง